สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักนกเขาแล้วก็ชื่นชอบการต้อนนกเขา สายป่าสไตล์พรานต้นเนาะครับ ช่วงแรงๆของวันที่สิบสองนะครับพี่น้องสิบสองสิงหาครับหกสี่ ก็พาพี่พน้องมาต่อนกครับผม เอาเจ้า สิงแกดองครับผมพี่น้องสิงแกดอง หลังจากถือแล้วเขาเนาะครับเนาะ ก็ อาทิตย์ที่สามครับอาทิตย์ที่สาม ถ้าเพิ่นออกมาครับผมพี่น้อง ขันอยู่ด้านหลังผมครับทางหลังผมครับพี่น้องสิงแกดองขันแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวครับพี่น้อง พา อาจารย์ใหญ่ครับผมอาจารย์ใหญ่ อ่าเซียนรุ่นเก่าครับผม มาจากทางบันดุงพุ่นครับผมเพิ่นพาแวะมาเวียนมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะมาเล่นน้ำครับผม พอเสริมครับผมพอเสริม คุณครับพอเสริมพี่น้องคุณครับงาคุณครับผม เพิ่นใส่ต้นนี้นะครับพี่น้องของนกพอเสริมครับเจ้าริวครับผม ผุนย่างมาแล้วครับใส่เรียบร้อยแล้วขันแล้วครับนก เอามาลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้องสิเป็นยังไงมื้อนี้ สิมีผู้ใดได้กำขาบ่ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องสภาพแต่ละคนตอนนี้ ย้ายมาสี่หม่องสามหม่องสี่หม่องแล้วครับผม โอ้ เหนียวเหนียวเหนียวพี่น้องเหนียว มีนกครับผมแต่ว่าหันบ่เขาครับผมบ่เขาร่วมบ่เขาหยังเลยครับเถียงอยู่ครับ แต่ว่าเหนียว ตีตะไลไล่คู่กันอยู่แต่บ่ยอมขอหานกต่อ ดูเลยครับสภาพ มื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่กล้องซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่า ตั้งใจสิเอาตัวให้ได้ครับผมพี่น้องแต่ป่านนี้ก็ยังบ่ได้อยู่ครับ เหนียวหลายพี่น้องเหนียวหลาย เอาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง สิเป็นจังไดมื้อนี้ สิมานบ่ เบิ่งสภาพแล้วครับเบิ่งพอเสริมแล้วครับผมง่ายว่าหาหกหม่องแล้วครับผม <laughs> เมื่อยเต็มที่แล้วแต่ละคน ง่อมแล้วครับผมตอนนี้ นกตัวของ ของพ่อเสริมน่าจะ นกป้าน่าจะเขาร่วมแล้วครับพี่น้องตอนนี้ กำลังลุ้นอยู่ครับผม คู่เสกันอยู่ อยู่นี่ครับมืดเออคืออยู่นี่นี่พี่น้อง ปลายนิ้วผมครับ ได้ยินเสียงคู่ไปหลายยกแล้วนะครับ โอ้ ในสุดก็สำเร็จจนได้ครับพี่น้อง ได้กำขาแล้วครับ โอ้บรรยากาศก็มั่ว ควนไฟครับผมบ่แม่นหมอกได้อพี่น้องจักผู้ใดผู้สุมไฟครับผม ฝนก็สิตกพุ่นนะครับฟ้าแลฟ้าดำมาแล้วพี่น้อง ฟังฟังนั่น ดำปื้อๆเลยครับผม พ่อเสริมจัดให้แล้วครับ บ่เสียเที่ยวแล้วครับเด้อมาไกลครับผม มาจากทางพุ่นละครับทางโซนบันดุงพุ่นละครับ มาเยี่ยมมายามลูกเต้าครับผมมาต่อนกน้ำมาสั่น เรียบร้อยเลยครับผม รุ่นกันอยู่โดนเติบครับพี่น้อง ฟ้านกเหยียบแล้วยังมาสั่นเพราะว่าบ่เคยมีอาการแบบนี้ คู่เงาๆแล้วก็หยุดไปเลยครับผม โดนเติบครับผมภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องครับ แสงบ่มีครับผม โอ้สุดยอดเลยครับพอเสริมจัดแล้วครับ กับเจ้าริวริวตันนะครับผมตัวนี้พี่น้อง นกตอของพ่อเสริมครับผม เรียบร้อยสุดยอดเลยครับผม ฝุ่น งามอยู่ครับงามอยู่
นก
งามอยู่นกตัวนี้
เก่า นกเก่า
ครับงามอยู่งามอยู่ นี่ครับหน้าตาตนตัวของเฉลยกันแล้วครับพ่อเสริมครับนี่ครับพ่อเสริม
อืมอืมอืม
<laughs> เซียนใหญ่ครับเซียนใหญ่อาจารย์รุ่นเก่าเลยครับนี่ครับ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเออเออเอออืม
บ่ต้องถามหาประสบการณ์ครับผมโชคชน นกต่อเพิ่นเอามาเยี่ยมมายามลูกไส้ครับนี่ครับมาต่อนกน้ำผมมาสั่นนี่พาเพิ่นมาต่อหมานแล้วครับพี่น้อง
เอาลง
ย้ายมา สามสี่หมายแล้วพี่น้องแต่เช้าวันนี้อันนี้ก็สามสี่โมงแรงแล้วครับเพิ่งเพิ่งได้กำขาเด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้เสียสิได้น้ำเพิ่น ผมผมยังย่านบ่ได้อยู่ อันนี้ครับ งามอยู่ครับเฉลยงามอยู่พี่น้อง ใส่ได้อยู่ครับ งามอยู่งามอยู่
อืม
เอาพดเอาเบิ่งดู ว่า เป็นจังได
โอ้ ว่ามันเหลือก็โดนแต่ละกัน
ว่ามันสิ
เนาะ
บ่ทันได้เหยียบโอ้มันติดแต่โดนแล้วเนาะ
เออ
มันติดโดนแล้วพุ่นเอาอุกอุกแล้ว จับมาเบิ่งดูว่าเป็นจังได
ของ
มีแนวหมานมีแนวนั้นน้ำเขาบ่มีแนวดีน้ำเขาบ่ อยากได้นกทางสางค้อมไปล่องเลี้ยงเบิ่งว่าซั่นจัดให้เลยครับมื้อนี้ โอ้ลายปีกงามป่ะทีจัดเลยสนับปีก สนับปีกดีอยู่มีแนวดีน้ำคันบ่
นี่วะมีแนวดีวะ
มีหยังบ่
ดู
เอาโอ้ ดีเบิดหั่นละแต่ว่าได้ <laughs> บ่บ่บ่ได้เมื่อมือเป่านี่ถือว่าดีโลดละ
นับมึงหาง
นับเบิ่งดูพ่อได้จักเสียน
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองอยู่เนาะครับเนาะแสดงว่าสิบสองอยู่ครับ
สิบสองอยู่
คันเป็นคนก็ครบสามสิบสองเลยพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นนกพิการครับ <laughs> คันนกสิบเอ็ดเซนถือว่านกพิการนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวได้สมใจอยากแล้วครับพอเสริมเรามาไก่ครับมาแต่เช้าๆบุญครับพี่น้อง โอ้บาดสิบ่ได้กำขานํ หมายนี่ก็ว่ามาหมายสุดท้ายแล้วครับหมายหากินของผมเลย
เอาเอาเอาลองดู
เอาจนได้ นี่เด้อครับต้นโตของเจ้าคู่อ่างครับเอ้ยของของของเจ้าริวเจ้าริวตันครับผม
เอาเอา เอา
พูนครับ พูน ธรรมดาบ่เอา พุ่นพุ่น โอ้คัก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  เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนนะครับเนาะ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็นกต่อแล้วก็ทีมงานครับผมก็จะได้เฮ็ดคลิปฝากพี่ต้นน้องเข้าไปนำกันเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพ่อเสริมครับพร้อมทั้งนกต่อแล้วก็เฉลยเนาะครับเนาะต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ